สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้องมาเดี๋ยวคลิปนี้เรากลับมาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม อยู่กับงานเหมาครับผม งานเหมารายวันนะครับวันนี้ เอ่อ คุณพ่อเพิ่น ชี้จุดแล้วครับผมนี่ ว่า จุดนี้แหละครับ บริเวณนี่ มานี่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  พื้นที่มันยังสูงอยู่ว่าท่าน แต่ว่า ก็เลยให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น มาเอาลงอีกจักหน่อยนึงว่าท่าน เดี๋ยวเพิ่นผู้ใบกินข้าวแล้วก็สิให้เพิ่น พอละดันลงหนาหนึ่งพอดีครับผม หนาหนึ่งหนาหนึ่งพอดีเลยดันดันดันลงไป หัวลงไปเลย เอ้ย เบิ่งที่ละครับ แต่ จากว่าพื้นที่ สูงสูงนะครับแต่ก่อนนี่สูงแฮง สูงขึ้นมาพี่ เพิ่นผู้ใบได้ไถลง ลงหางอยู่สองสามรอบเลยครับ จังค่อยได้พื้นที่ระดับนี้ เออ โอ้ เพราะว่าได้บอกคุณพ่อแล้วว่าตีเอาเลยเด้อว่าซั่นหม้องใดมัน บ่ดีหรือว่ามันสูงมันต่ำมันหยังก็ว่าไปเนาะครับเนาะ แต่ว่า อ่าเบิ่งด้วยสายตาเปล่าก็ แม่นอยู่ดอกเพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นโพนใหญ่ ก็เลย เอ่อก็สิบอกเพิ่นเพิ่นผู้ใบว่าสิเอาแต่จุดมันสูงนี่แหละครับผม จุดมันสูงลงไปครับ อืม เออ เพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นฮู้เบิดครับผม เฮาดันลงไปแล้วบัดนี้ก็ ไถไว้ให้คุณพ่อจักหน่อยหนึ่ง เบิ่งแล้วก็ให้มันดูดีจั่งซี้ก็โอเคแหละครับผมเพราะว่า มันก็สูงอีหลีนั่นล่ะผมเบิ่งล่ะ เราก็ว่ามันบ่ค่อยได้เข้าปานใดเราว่าน้ำมันบ่ถึงครับผม น้ำมันบ่ถึง ก็เลย สิเฮ็ดให้มันดีมันงามไปเลยครับผม เออ เอาเลย เออ เบ้ยบาดนี้ คักบ่ ยาวเลยฮอดต้นไม้แห้งๆพุ่นละ เออ ไปเลย เอ้ย จังสี่เลยบาทนี่ เออ นี่แหละมันได้ ระดับนั้นพอดี เออ เฮา เฮ็ดเป็นมือต้องให้มันคุ้มค่า คนจ้างก็ต้องจ้างได้คนเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดได้ครับผม เออ ยาวๆเลยอาจารย์ยาวๆไปเลย เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไหลลื่นดีขนาดว่ะ โอ้ ปั๊บ แน่นอนแห้งว่ะ เออ ให้มันได้ระดับนี้ละโอเคแล้ว พวก มองไหนมันสูงหลายก็ จัดเลย หางฟาดลงไปเลยครับพี่น้อง ย่ำเคียนกันบีกเบิ้งจักเทือหนึ่งเบิ้งกันนะ มือละห้าพันห้าเท่านี่ จัดหนักจัดเต็มครับผม เออ เอาจนเป็นบวกเป็นน้องคนละ เออ เย้แบบนี้แน่ๆเว้ย ยกใบมีขึ้นจักหน่อยบัดนี้เอ้ย เอาท่าปานเรือเนาะ เอ่อ เดี๋ยวฝากถึง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเด้อ ไผต้องการ รถไถฟอร์ด อ่าบ่ว่าสิเป็นระบบขายหรือว่าระบบ อ่า ต้องการรถไว้ใช้ ก็กิ้งกังกันเข้ามาครับผม กิ้งกังเข้ามาได้เลยครับเด้อ ปรึกษาได้ครับผมเรื่องรถไถฟอร์ด เออ เออ นี่แหละครับ ต้องให้อยู่ในระดับนี้นี่โอ้ยเจ๋วเลยครับผมนี่ นี่ ของแท้ของจริงครับผม ต้องรถไถฟอร์ด ค่ายใหญ่ค่ายดังครับผม แห่งเมืองร้อยเกินครับผม โอ้ โอ้ สะใจหลายครับผม ใส่รถค่ายใหญ่ค่ายดัง แห่งเมืองร้อยเอ็ดครับผม นี่ล่ะครับผมซื้อรถใหญ่ก็ได้เปรียบรถน้อยครับ บ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่ครับปราบทีหรือว่าปรับให้หน้าปรับทีปรับทางครับผม เฮ็ดได้เบิด งานน้อยๆงานใหญ่ๆครับผม รับเป็นชั่วโมงก็รับครับผม หรือว่ารับ รายวันรายมื้อสิก็รับ มื้อละห้าพันห้าครับ ถ้าเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทครับผม เอ้ย ชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม บางคนเพิ่นก็ว่าแพง แต่ว่า จักสิว่าแพงว่าถือล่ะครับน้ำมันก็แพงแน่ช่วงนี้ แต่ว่าเงินก็ หายากคือว่าล่ะ แต่ว่าผู้เพิ่นมีทุนมีหยังก็ เพิ่นละว่าบ่ได้แพงแล้วครับ โอ้ อืม เอ้ย กวดไหมบ่ เออ เออ สั่งเหยียบอย่างเดียวเลยครับผม อู้ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้ว โอ้ กระพริบตาแป๊บเดียวครับพี่น้อง เออ เอา หนักเอาเบาสู่เว้ย จัดหนักจัดเต็ม เออ เฮ้ย คักแฮงคักแฮง เออ บ่เรื่องปราบที่ปราบทางก็ยกให้เขาโลดล่ะรถไถฟอร์ดนี่ครับพี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้าง งานน้อยๆงานใหญ่ๆเฮ็ดได้เบิดละพี่น้องเอ้ย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ